ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพจน์ Indy Laser ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ห่างหายจาก channel เราไปหลายคลิปเหมือนกันนะพจน์เนี่ยก็อยู่ใน modder ของรายการ AMD ยกเครื่อง
ครับ
ก็ทำเครื่องให้กับทัชชี่ด้วยในผลงานล่าสุด
ใช่
โอเค อันนั้นก็คือผลงานที่เราได้ถ่ายทำกันไปล่าสุด แต่วันนี้เนี่ย ที่อยู่ข้างเราเนี่ย มันคือเวทีคอนเสิร์ต
ใช่มันเป็นการจำลองเวทีคอนเสิร์ตให้เล็กลงมา
หมายความว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเวทีคอนเสิร์ตไม่มีคอมพิวเตอร์เหรอ
มี มีดิ
<laughs> คือแน่นอนว่าของเราก็ต้องมีคอมด้วย ต้องบอกว่าสำหรับเคสวันนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของคอนเซปต์ตัวนี้ดีกว่า
คอนเซปต์ตัวเนี้ย คือได้โจทย์มาทำในธีมของ PINKU NOTORI เป็นเหมือน girl group ของพี่จิ๊บก็คือ JB อ่า
ตามโมเดลนี้เลย 12 คน
ใช่ 12คน ก็ธีมเขาก็ออกจะแนวแบบ เทาๆขาวๆแล้วก็ชมพูเป็นหลัก
อันนี้คือโทนสี
ใช่โทนสี
ก็จะออกแนวพาสเทลเลย
ใช่
ทีนี้ทาง JB ทางพี่จิ๊บเขาบอกเลยเหรอว่าเอาเวทีหรือว่าเรามาคิดต่อ
เขาแค่บอกว่าอยากได้จอ ที่เป็นแบบ เหมือนแสดงภาพออกมาได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยเวทีดิ เราก็เลยได้ไอเดียก็เลยจะทำเวที
แล้วตอนนั้นคิดออกยังว่าจะทำยังไงดี
เอาตรงคิดไม่ออกเลย <laughs> เพราะว่า
แต่ขอเวทีก่อนแหละ
ใช่ก็คือ อ่ะเราได้โจทย์ในหัวแล้วก็คือเวทีอะไรเงี้ยเราก็มาดูคอนเซปต์ว่าตัวไหนมันจะเข้ากับน้องๆอะไรเงี้ย ก็เลยอยากเอ้ยเราน้องๆยังไม่เคยมีคอนเสิร์ต ก็เลยจำลองเวทีคอนเสิร์ตให้น้องเลยอะไรเงี้ย
เครื่องนี้ใช้ได้จริงๆนะครับ อันนี้คือ Windows เราไม่ได้ซ่อนเคสไว้ข้างล่างนะ
มันไม่ได้ซ่อนครับ
<laughs> อันนี้คือต่อจากเครื่องนี้เลย
ใช่ครับ
ตรงภายในด้านบนเนี่ย มุม top เนี่ยจะเห็นเลยว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยจัดเรียงอยู่
ใช่
คือถ้าเกิดรูปแบบดีไซน์การจัดวางเนี่ย เราอ้างอิงมาจากเคสโต๊ะใช่ไหม ถ้าเกิดแบบว่าการวาง layout อย่างเงี้ย
การวาง layout ไม่เหมือนกันนะแต่ถามว่าเราอิงจากอะไรเราดูรูปแบบของเวทีซึ่งมันต้องมีพื้นที่ว่างตรงกลางอยู่แล้ว เราไม่ได้อิงจากเคสโต๊ะหรอกแต่หมายถึงว่าขนาดมันอะเฮ้ยใหญ่เท่าจะเคสโต๊ะแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเวทีมันต้องใหญ่อยู่แล้วถูกป่ะและอีกอย่างตัวน้องๆก็เล็กไม่ได้อะไรเงี้ย
<laughs> มันต้องเด่น
พอเล็กมันก็ต้องเด่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยมันเลยได้ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ประมาณ1.4
มันต้องเด่น
เมตรได้
การออกแบบแบบนี้วัสดุต่างๆเนี่ยเราใช้ส่วนไหนเป็นโครงส่วนไหน option ตกแต่งบ้าง
โครงหลักจะเป็นเหล็ก
เหล็กเลยเหรอ
นี่
อ๋อนี่คือเหล็ก
แข็งแรงแน่นอนเหล็ก
แล้วไออ๋อเหล็กสีขาว
สีขาวใช่
อันนี้คือพ่นเหรอ
เป็นการ powder coat ก็คือการอบสี
อบสีเลย
ใช่อบสีเลย
ทำไมไม่พ่นน่ะ
พ่นมันถลอกง่ายขนาดอบสียังถลอกเลย ใช่ไหมเราก็เลยใช้โอเคงั้นเราก็มีเครื่องมือเนาะเราก็อบสีเลยดีกว่า
อ๋อ เฮ้ย เรามีเครื่องมืออบสีเหรอ
เอามีดิครับ
อ๋อ
ต้องพัฒนาหน่อย
ก็ว่าเคสล่าสุดที่บอกว่าทำอบสีคิดว่าส่งไปอบ
ไม่ครับ
อันนี้เราทำเอง
ทำเองครับ
อ่า
ใช่
เอางี้หลายคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าไอ้ powder coat หรือว่าการอบสีแบบนี้มันต่างกับการพ่นสียังไงบ้าง
อ่ะข้อแรกเลยการพ่นสีอ่ะอาจจะออกมาคล้ายๆกันแต่ หลักสำคัญคือความแข็งแรงของสี มันต่างกัน
อ่า อืม
คือการอบสีเนี่ยมันเหมือนเคสที่ออกมาจากโรงงานอะ
อย่างนั้นเลย
เคสที่ออกมาจากโรงงานก็คือการอบสีเหมือนกันคือการ
อ๋อคือหมายความว่าสมมุติว่าเคสไหนที่มันเป็นสีขาวเนี่ยเขาก็อบสี
powder coat เหมือนกัน ใช่อบสีหมดจะสีดำก็อบสีครับ
แล้วถ้าเราขูดไปเราจะเห็นเนื้อเหล็กไหม
เห็นแต่ถ้าเราขูดไม่แรงมันไม่ลอกอยู่แล้ว เพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างจะแข็งแรงไงเพราะว่ามันอบที่
อ๋อ อืมอืม
ถึง300องศาได้
มันก็จะติดกับเนื้อเหล็กไปเลย
มันก็จะติดกับเหมือนแบบเป็นแผ่นเหล็กเป็นแผ่นไปเลยอะ
อ
ติดกับเหล็กไปเลยืมันเหมือนเป็นเหมือนสารเคลือบอีกชั้นหนึ่งเลยอะ
ม แล้วทีเนี้ย คือเหมือนมันมีสองชั้นอันนี้ก็เหล็กหมดเลย
ใช่เหล็กทั้งสองชั้นซึ่งนี่แหละมันจะหนักตรงก็ตรงเหล็กนี่แหละเราเลยต้องทำการไล่เบาก็คือการเจาะรูข้างใน
อ๋อทำให้มันเบาลงเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องโชว์อยู่แล้วข้างใน
ให้มันเบาลง ใช่แต่ที่สำคัญคือ ตัวโครงหลักต้องแข็งแรง
อ่า
พอโครงหลักแข็งแรงปุ๊บตัวอื่นที่เราสร้างขึ้นมามันก็จะต้องแข็งแรงตามอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอะคริลิกแน่นอนมันอ่อนแอถูกปะ
อืม
และยิ่งเรามาดัดโค้งแบบนี้ซึ่งมันทำยากมาก
เออเออ
การดัดโค้งนี่ยากมากแล้วแผ่นเราก็ใช้หนามากไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะทำให้การรับน้ำหนักเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ถือว่าแข็งแรงนะ
อ่า
แข็งแรงอยู่ ก็คือการมันเป็นเหมือนเหล็กถักอะถ้าเราเทียบก็คือโครงอะคริลิกข้างบนเนี่ยฮะที่ให้ดูเนี่ย มันจะเป็นเหมือนโครงเหล็กถัก
แยกชิ้นมาแล้วก็มาเจาะรูประกอบเหรอ
ใช่นี่คือความยากของมันและอย่างทำไมเราถึงใช้สีใสเพื่อให้การกระจายไฟหรือการเล่นไฟให้มันดูแบบชมพูทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงๆเราจะทำสี แต่คิดว่าการทำสีอ่ะ มันทำให้ไฟ drop ลงเราก็เลยเล่นสีใสให้ไฟมันแบบเพราะโครงเหล็กถักของจริงอ่ะไม่มีอยู่แล้วทำเป็นสีใสถูกป่ะ
อ่า อ่าอ่า
เราเลยอยากต้องการความแตกต่างก็คือเอ้ยเป็นอะคริลิกใสเลยดิ
อ่า
เพราะโครงเหล็กจริงๆทำไม่ได้อยู่แล้วเป็นสีใสใช่ไหม
อืมอืม
เราก็เลยเน้น ความใสๆแล้วก็บวกกับโทนที่แบบน้องๆด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าสีเนี้ยเข้าสุดแล้วอะไรเงี้ย
มันดูมีมิติด้วยนะถ้าเกิดมันใสมันเหมือนกระจายแสงไม่งั้นถ้าเกิดแบบพ่นสีมันก็ดูแบบทึบๆแข็งๆอืมไอ้ที่บอกเมื่อกี้บอกว่าดัดคือ
ใช่ ใช่ มันก็ทึบแข็งๆไปเลยอะไรเงี้ย
มันต้องดัดด้วยเหรอ
คือดัดไหมมันไม่ต้องใช้ไดลมร้อนหรืออะไรครับ คือเราใช้วิธีการโค้งงอตามรูปทรงแล้วเราก็ยึดน็อตเอาคือทุกส่วนต้องสัมพันธ์กันหมดไม่งั้นมันจะ
อ๋อ
เบี้ยวไปข้างนึงเอียงไปข้างนึงอะไรเงี้ย
ที่บอกว่าต้องแบบโค้งให้มันรับก็คือช่วงตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นก้าน
ใช่
ตรงนี้
ใช่คือต้องรับกันทั้งทุกส่วนเลย
แต่ว่าไอ้ด้านที่มันรองด้านล่างเนี่ยก็คือเราตัดมาให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นวงรี
ให้มันโค้งอยู่แล้วแต่จะมีแผ่นหน้าที่อะไรที่เราทำให้มันโค้ง แล้วก็ยึดมันอะไรเงี้ย
ประกอบยากไหมเนี่ย
โคตรยาก
<laughs> เพราะว่า มันเจาะรูคือเราก็ต้องมาโค้งรับก่อนแล้วขึ้นมาเจาะอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราต้องมานั่งไล่เจาะ ทีละรูละรู ซึ่งให้คานทุกตัวยึดแล้วก็สัมพันธ์กันด้วยเมื่อเราเน้นงานอะคริลิกอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็ใช้อะคริลิกให้เป็นประโยชน์สิ นั่นแหละประมาณนั้น
ก็หลายคนอาจจะเพิ่งมาดูจริงๆแล้วเนี่ยพจน์ก็มาจาก part แต่งอะคริลิกนี่แหละ
ใช่หลัก
แล้วเคย adapt apply ทำเป็นเคส mod ต่างๆหลายเคสอยู่เหมือนกันก็นี้เหมือนดึงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา
ๆใช่ ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องไฟ คือเราเน้นแบบ รอบนี้ก็คือไฟจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อมเองเชื่อมแบบตั้งแต่ไฟเม็ดเดียวเนี่ยเชื่อมต่อกันถ้าเห็นข้างหลังนะจะรู้เลยว่าสายไฟเนี่ยเชื่อมกันเยอะมาก อะไรแบบคือเชื่อมหลอดตลอดอย่างเงี้ยเพื่อ
ทีละเม็ดเลยเหรอ
ใช่แล้วก็มาทำ step ไฟให้มันขึ้นแบบเนี้ยจริงๆ step ไฟนี่เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ประมาณ20กว่า step
เปลี่ยนจากสวิตช์หรือว่าจากซอฟต์แวร์
เปลี่ยนมันเปลี่ยนจากซอฟต์แวร์ไม่ได้มันเป็นแผ่น PCB เล็กๆเป็น step ไฟ เราต้องไป
คือเหมือนมันเป็นโค้ดเขาเขียนไว้อยู่แล้ว
เป็นโค้ดเขาใช่ก็
แล้วคือสรุปจริงๆมันเปลี่ยน step ได้
เปลี่ยนได้ครับตอนแล้วถ้าเราเบื่อ step นี้เราก็เปลี่ยนได้
แล้วสีล่ะ
มันก็เปลี่ยนได้ สีจริงๆคือผมจะเน้นเป็น RGB ซึ่งมันเยอะไปแล้วไงก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นให้มันคุมโทนสำหรับน้องๆด้วยก็คือสีชมพูก็เลยเน้นชมพูอย่างเดียวเป็นหลัก
ก็คือเปลี่ยนสีไม่ได้
เปลี่ยนสีไม่ได้สีเป็นสีเดียว
ก็จะจริงๆทำให้มันเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าคือเราต้องการคุมโทนให้มันเป็นชมพู
ใช่ เราเน้นชมพูขาวแล้วก็เทาแค่3สี
ใช้เวลากี่วันเนี่ย
ตัวนี้ใช้เวลา ในการคิด concept แล้วก็นั่งพิจารณามันว่าเฮ้ยทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งพอไปนั่งดูรูปน้องเยอะๆเข้าเอ้ยมันมีแบบวอลเปเปอร์แบบ ที่มีแบบเส้นผ่าวงกลมมีหลายๆสีก็เลยได้ไอเดียตรงนั้นเฮ้ย งั้นก็เอามาทำเป็นเวทีดิตัดวงกลมเป็นเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหม นี่ก็คือจำลองมาจากวงกลมแต่ตัดมาครึ่งหนึ่งก็คือดูธีมน้องๆเลยอะไรเงี้ยภาพโดยรวมมันเฮ้ยน้องเขายืนสวยดีว่ะยืนแบบเรียงเห็นทุกคนเพราะว่าจุดเด่นนี่คือเราอยากจะโชว์น้องๆทุกคนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเอาทุกคนมาเรียงต่อๆกันมันมองไม่เห็นไงเราก็เลยมันก็เลยต้องแบบใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
แล้วอย่างโมเดลอย่างเงี้ย คือเขามีขายอยู่แล้วหรือว่าสั่งปั้นเลย
ไม่ครับต้องสั่งปั้น
สั่งปั้น
สั่งปั้น สั่งปั้น นั่นแหละทั้งหมดเลย
ราคาบอกได้ไหม
เอาเรื่องอยู่ เอาเป็นว่า
12 คนน่ะ
หลายหมื่นเอางี้ดีกว่าหลายหมื่นแค่ที่ปั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ย
โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครไปงานครับอย่าแอบหยิบนะครับ
เดี๋ยวติดกาวไว้เลย
เพราะว่าถึงหยิบไปคุณก็เอาไปโชว์ที่ไหนเพราะไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มีขายแน่นอน
ใช่ ใช่
เอาล่ะทีนี้ในส่วนของฮาร์ดแวร์ดีกว่าวิธีการเลือกฮาร์ดแวร์มันมีความจำเป็นไหม
จริงๆผมอยากได้สีขาวทั้งหมดเลย แต่
แต่อันนี้ก็
มันขาวไม่หมดไงเกือบหมดเลย
เกือบหมดนะ แค่การ์ดจอ
ใช่แล้วก็เมนบอร์ดมันก็ยังมีแบบดำๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็เลยในเมื่อมันดำแล้วก็อ่ะโอเคคลิปดำเข้าไปด้วยก็คือตรงทั่วที่แผ่นพื้นมัน เราก็เอ้ยโอเคในเมื่อมันมีดำแล้วเราก็ปกติเวทีพื้นมันก็ต้องดำอยู่แล้วถูกไหม เราก็ ทำเป็นสีดำสักครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงโชว์ฮาร์ดแวร์ดีกว่าอะไรเงี้ย ให้รู้ว่าเฮ้ยมันคือคอมพิวเตอร์ไม่ได้ทำมันแค่โชว์เฉยๆมันก็ใช้งานได้นะอะไรเงี้ยตัวนี้สังเกตดูว่ามันจะมีแบบแอบคริสตัลอยู่ขอบๆเห็นไหมด้านข้างตัวนี้อะคริลิกก็ใช้เป็นแบบขอบคริสตัลคือเวลาส่องไฟจะสวยมากแต่ตอนนี้ไฟ ไม่ออกเกิดอุบัติเหตุนิดนึง
เมื่อกี้ก่อนถ่าย test ติดเรียบร้อยแล้วพอยกขึ้นมาตั้งเท่านั้นแหละ
ใช่ ไม่ติด
ไม่ติดแล้วลองเหมือนต้องรื้อเยอะอ่ะ
ต้องรื้อก็ต้องรื้อชั้นหนึ่งอะออก
เราก็เลยมาถ่ายก่อนแล้วกัน <laughs> ก็จะมีชั้นบนตรงนี้ที่เป็นไฟสีชมพูเหมือนกัน
ชมพูใช่
แล้วเป็น step ไหมหรือว่าค้าง
ไม่ค้างเป็น step แบบนี้เลย
อ๋อ
มันจะลิงก์กันหมดเลย ทุกตัว
นี่แล้วก็มีสปอตไลท์แบบเวทีจริงเลยนะ
เวทีจริงใช่
เราต้องไปดูเวทีจริงด้วยไหม
ดูรูปหารูปดูหาดูโครงสร้างเขาการติดตั้งเวทีแต่เราไม่อยากดูเยอะเพราะว่าเราไม่อยาก
เอา เดี๋ยวจำ
ทำ เดี๋ยวมันจะเป็นการภาพจำไงเราอยากทำอะไรที่มันแบบแตกต่างมากกว่านั้นอะไรเงี้ย
เอาละครับก็อันนี้ก็คือผลงานล่าสุดจาก Indy Laser นะครับใครที่ชื่นชอบอารมณ์งานแบบเฮ้ยเป็น part ประกอบแบบนี้ก็ติดต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีแบบขายตัวค้ำ
ก็จะเป็นตัวค้ำการ์ดนี่แหละที่ น่าจะเป็น signature เหรอตอนนี้
ขายดีไหมขายดีไหมตอนนี้
นั่นแหละครับ ขายดีขายดีขายดี
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าอยากซื้อ
คือ
part เล็กๆน้อยๆที่แบบเอาไปปุ๊บใส่ได้เลยก็จะมีตัวค้ำการ์ดนี่แหละ
ฮะ ใช่จริงๆพวกตัวปิด PSU ฝาข้างใสอะไรก็สามารถสั่งได้นะมันก็สามารถไปใส่เองได้อะไรเงี้ย
แค่บอกรุ่นเคสมา
ใช่ถ้ามีรุ่นเคสตรงรุ่นก็ตัดแล้วก็เอาไปประกอบเองได้เลย ใช่ครับ
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนโลโก้ได้ตามต้องการเลยใครที่สนใจงานลักษณะนี้ก็สามารถติดตามไปได้ที่
ใช่
Indy Laser นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ